สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านของเรานะครับเราไปเจอพระมหาเทวีเจ้าไปกินร้านยำเราว่าจะสั่งยำแซลมอนนี่ยำกุ้งสองโคตร โหน่ากินหมดเลยอะ ปูม้าสุก
มีนยังไม่ใส่ปลาร้านะ
ก็ได้ นี่แหละมีคนกินด้วยนะต้องทำใจ
ใส่ปลาร้ามาไม่กินด้วย
เอาเป็น3อย่างนะครับไม่ปลาร้านะเรียบร้อยเดี๋ยวมาแล้วเราก็จะกินกินกิน ยำก็มาแล้วเดี๋ยวเราลงไปเอายำกันเลย นี่ไม่เข้าใจคนที่ไม่กินปลาร้าเกิดมาไม่กินปลาร้าได้ยังไงแต่ว่าพลาดมากเลยนะไม่มีทั้งความนัวขนาดนี้ทำไมถึงไม่กิน พอดีว่าที่แล้วกลับบ้านมานะแม่ซื้อปลาร้ามาเป็นขวดเรากินอ่ะแล้วมันรู้สึกว่าอร่อยมากก็เลยเอาติดไม้ติดมือมา2 ขวด ก็จัดไปสิมันไม่กินปลาร้านักใช่ไหมมันต้องเจอ คนอย่างกู <laughs> อุ้ยยามมอง โอเคครับ
ปลาร้าแบบยั่วยั่วจะใส่ลงไปในยำของเจ้า นี่เราได้มาแล้ว นี่ถุงน้ำยำแบบจุกๆนี่โอ้โหปูมา แซลมอนแล้วก็อะไรเนี่ยเครื่องเคียงแบบกรุบกริบเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงแบบสูตรพิเศษเริ่มกันเลย เอาวัตถุดิบมาเลยแล้วกัน หาก่อน ซ่อน นี่ไงปลาร้าที่มาจากขอนแก่นนะเอามากับแม่น้ำปลาร้าปรุงสุกนะ เป็นสูตรสำเร็จ
ในสูตร
แต่เราเอาสูตรสำเร็จมาเพราะสูตรอื่นอาจจะไม่สำเร็จ ก็เลยสูตรนี้มากินเด้อ
แซ่บ
ลงไป ลงไปในน้ำยำ
จริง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 เช็คประตูจริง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 แข็งแข็ง เดี๋ยวเรามาชิมก่อนว่าจะเป็นยังไง ยำปูม้าอันแรกเราไม่ใส่อะไรเลยนะ เข้มข้นนะใส่ปลาร้ากึ่งหนึ่งแซลมอน ก็ได้นะ เพิ่มความนัวของปลาร้ามา step หนึ่ง อันที่3อันนี้เราใส่ปลาร้าขึ้นมาเยอะเลย กุ้ง อุ้ยอันนี้นัวขึ้นอ่ะ อร่อยอ่ะ3อัน ไม่ใส่ขึ้นมากึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่แบบบุมบัมเดี๋ยวเราจะเอาไปเลยเพราะว่ารสชาติได้แล้ว แต่ ยำพร้อมแล้วจ้ะมา
โอ้จัดจานน่ากินมากจัดจานน่ากินมาก
จัดจานน่ากินมาก
กันเชียงกันเชียง
กิน นี่ร้าน
อ้าว แล้วถ่ายไว้ทำไมเนี่ย
ก็ถ่ายรีวิวไงนี่ร้านโคตรยำ ทำยังไงวะ อร่อยไหมหรอ แซลมอนครับเนื้อโตๆเลยนี่ โหยน้ำไปด้วย
อืม
เป็นไง
ร้านนี้เขาอร่อยอยู่นะโคตรยำ
แซลมอนด้วยนะ
อืม แต่วันนี้ร้านเขาทำไมเข้มข้นขึ้นเนาะ
เข้มข้นขึ้นเนาะ
อันนี้ดีกว่าอันนี้คือยำกุ้งสองโคตรแบบเด็ดดวง เอาไปสุกหรือเป็นดิบดี
เอาดิบไง
เอาดิบจัดไป
ก็น้ำยำก็เหมือนกันหมดแหละเราสั่งน้ำยำอันเดียวกันไม่ใช่เหรอ
โรยเข้าไปเยอะๆเนี่ย เนี่ย
อร่อย
อร่อยเหรอ
แต่ทำไมอันนี้อร่อยสุดนะ
อันนี้อร่อยสุดด้วย
อืม อืม อืม
เอามาเนี่ย
เออน้ำยำอันนี้อร่อย
เอา
กินไปสิไม่เห็นกินเลย
ไง
อืม
มันจะอร่อยจริงอ่ะ
สั่งโคตรยำแล้วแบบเนี้ย
ยำ เข้มข้น อิ่มจ้า นี่ เรามีอะไรจะบอกท่านพี่ครับก็คือว่าที่ท่านพี่กินลงไปนะครับ มันมีปลาร้าปลาจ่อมครับปลาร้าปลาจ่อมครับ
ปลาร้าปลาจ่อมครับ
มีได้ไง
ไม่รู้อะไรซะแล้วปลาร้านี่เอามาจากบ้านเอามาจากแม่
ไม่จริงอ่ะ
จริงเดี๋ยวเอาขวดมาให้ดู ปิ้ง นี่น้ำปลาร้าของจริง
จริงอ่ะ
ไม่จริงได้ไงดูปริมาณน้ำหายไปไหน
อันไหนใส่บ้าง
มันจะมีความต่างกันใช่ไหมมันมียังไงบ้าง
อันนี้อร่อยสุดอันนี้ไม่ได้ใส่ใช่ไหม
อันนี้คือใส่เยอะสุด
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ยไม่คิดว่ามันจะนัวขนาดนี้นะ
นี่มันไม่เหม็นเลยอ่ะ
ใช่ นี่ขนาดใส่ไปครึ่งขวดแล้วนะก็ยังมีความหอมมีรสชาติที่นัวของตัวปลาร้าเลยอะถึงเอามาให้ลองไง นี่แหละที่เขาเรียกว่าปลาร้าที่มันแซ่บคักนัวคักแต่คิดว่าจะแกล้งไงคิดว่าจะแบบว่ากินแล้วแยะ แต่ว่าทำไมกินได้ ก็คือว่าไม่สำเร็จแซ่บเฉยแซ่บคัก
เฮ้ยกินปลาร้าเป็นแล้วว่า
แต่มันต้องเป็นแบบนี้ไหมอะ
อร่อยเฉพาะปลาร้ายี่ห้อเนี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปลาร้าแม่บุญเหลือ
แม่บุญล้ำ
แม่บุญล้ำ
พาม
ปลาร้านี่สปอนเซอร์เข้าหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิต้องเข้าแล้วนะ แม่บุญล้ำต้องเข้ามาแล้วนะนี่เราก็เอามาแกล้งเลยแต่ว่าฟิลอร่อยเฉย ต้องเข้าแล้วปลาแม่บุญล้ำเจ๋งงั้นเราต้องไปแล้วไปแล้ว ไปจริงๆแล้วไปแล้วไปของแท้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ subscribe ด้วยช่อง indymeen ไปหาเลาะกับ indymeen บ๊ายบาย ไปแล้ว